สวัสดีครับพบกับโอวิวกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรื่องที่ต้องถือว่าเป็นประเด็นใหญ่จริงๆแล้วเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าณเวลานี้คนออกมาแสดงความเห็นไม่ใช่แค่ภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็นหอการค้าไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมแต่ณเวลานี้พรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองหรือแม้กระทั่งนักวิชาการต่างๆก็ออกมาแสดงความเห็นอย่างต่อเนื่องนั่นคือเรื่องของกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายบริหารเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับเป็นกฎหมายซึ่งคนกำลังตั้งคำถามอยู่ว่าตกลงประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นต้องมีแรงงานต่างด้าวขนาดไหนแล้วกฎหมายที่เข้มขนาดนี้นายจ้างเข้าข่ายผิดทันทีหากมีแรงงานต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตโทษปรับ 400,000 ถึง 800,000 มันส่งผลกระทบเศรษฐกิจจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับหนึ่งในนักวิชาการนักวิจัยที่น่าจะรู้เรื่องแรงงานดีที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ทำเรื่องแรงงานมาอย่างต่อเนื่องดร.ยงยุทธ แชล่มวงศ์ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานของ TDRI ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ศิโรตม์ครับ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยสับสนมากเรื่องสถานการณ์แรงงานต่างด้าวเมื่อวานผมคุยกับอธิบดีกรมพัฒนาแรงงานเขาประเมินแบบนี้ว่าปัญหาแรงงานต่างด้าวไม่ใช่เรื่องใหญ่ในประเทศไทยและประเทศไทยแรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องเนี่ยน่าจะมีไม่เกิน1 ล้านคนอาจารย์ทำเรื่องนี้มานานอาจารย์ประเมินว่าแรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องและอาจจะต้องออกนอกประเทศไทยไปตามกฎหมายใหม่มันกี่ล้านคนฮะอาจารย์
คือถ้าประเมินจาก ตัวเลขที่มีอยู่ในส่วนของแรงงานที่เรา บางครั้งเราก็จดทะเบียนใหม่บางครั้งเราก็ ไม่จดทะเบียนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะมีส่วนที่แรงงานจะยุบหายไปบางช่วงที่เราไม่ได้จดทะเบียนแรงงานนั้นก็จะกลายเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมาย
ครับ
อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนมาจากข้อเสนอแนะของพรรคพวกที่เขาอยู่ต่างประเทศเราเคยเข้ามาช่วยกันประเมินนะฮะ ว่าเราจะดูได้ไงว่าแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายมีสักเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้ถ้าเราดูจากฐานที่เราจดทะเบียนไปเข้าไปแล้วเนี่ยนะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย มันก็ตกอยู่ประมาณถ้าเป็นตัวเลขที่ขึ้นทะเบียนจริงๆนะแล้วอยู่ในช่วงที่คอยพิสูจน์สัญชาติด้วยมันก็มี 2 ล้านกว่าคนนะ
ครับ
2.4 ล้านคนประมาณนี้นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อทะเบียนต่อไปเนี่ยคนพวกนี้ก็จะค่อยหายไปประมาณสัก 5-7% อยู่ตลอดเวลานะปีต่อปี
ครับ
มันถ้าไม่จดทะเบียน3 ปีก็อาจจะขึ้นถึง25 หรือ 30%
ครับ
นะก็ประมาณก็คงจะตกประมาณสัก 5-6 แสนคน
ครับ
ที่ผิดกฎหมายแต่ไม่ได้กลับบ้านนะฮะไอ้ส่วนที่กลับบ้านก็คงมีบ้างแต่เป็นจำนวนน้อยครับ
ครับ ครับ แล้วตกลงเรื่องแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเนี่ยหากมีการใช้กฎหมายแบบเข้มงวดมันจะเกิดผลอย่างที่นักธุรกิจหอการค้าภาคเอกชนเขาบอกไหมครับอาจารย์ว่าเศรษฐกิจมีปัญหาแน่ๆเพราะว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยเป็นสัดส่วนของแรงงานหลักในหลายธุรกิจมาก
ครับอันนี้ก็อาจจะมีข้อเท็จจริงอยู่ประมาณสัก 7-8% ของ กำลังแรงงานเรานี้นะก็ใช้แรงงานต่างด้าวแล้วแรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่ก็ทำงานในส่วนของ
ครับ
SME
ครับ
ส่วนของธุรกิจที่คนไทยเราทำงานน้อยเช่นประมงหรือพูดถึงเรื่องประมงหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องการเกษตร
ครับ
นะซึ่งมีกระจายโดยทั่วไปถึงแม้จะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ตามก็ใช้แรงงานต่างด้าวเพราะค่าตอบแทนโดยทั่วไปแล้วก็ไม่สูงเท่าที่ควรแล้วก็ไม่เป็นที่แรงจูงใจให้คนไทยเราทำงาน
ครับ ครับเพราะฉะนั้นหากมีการผลักดันคนกลุ่มนี้ออกไปจริงๆเศรษฐกิจได้รับผลกระทบมากขนาดไหนครับอาจารย์
เคยมีงานวิจัยแบบว่าถ้าเราถอนทุกคนออกไปนะฮะทันทีเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็อาจจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจคิดเป็น GDP ประมาณ 0.11% ขึ้นไป
ถ้าคิดเป็นเม็ดเงินมันคือประมาณ
ก็น่าจะหลายแสนล้าน
หลายแสนล้านหากมีการผลักดันอย่างเข้มงวดทีนี้
ออกไปทั้งหมดเลย
โอ้
หายไปเป็นซีโร่เลย
แล้วที นี้ถ้าหากมีการผลักดันอย่างเข้มงวดจริงๆเนี่ย เศรษฐกิจไทยมันจะเดินหน้าต่อยังไงฮะเพราะธงของรัฐบาลเมื่อวานนี้อธิบดีกรมจัดหาแรงงานท่านพูดชัดเจนว่ายังไงคนที่อยู่ไม่ถูกต้องต้องออกไปก่อนแล้วไปเริ่มกระบวนการใหม่ตั้งแต่ต้นแล้วใช้เวลา 2-3 เดือนตรงนี้มันจะทำให้เศรษฐกิจเดินหน้ายังไงกันต่อ
คือตรงนี้คือเป็นประเด็น
ครับ
นะคือส่วนที่เราออกกฎหมายฉบับนี้มาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็เอามาบังคับใช้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับค่อนข้างจะชอบพอสมควร
ครับ
เพราะว่าในกระบวนการที่ออกตัวนี้มาเนี่ยคนทั่วไปโดยเฉพาะคนที่จะผู้ที่จะรับการกระทบเนี่ยจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการออกกฎหมายตัวนี้นะฮะหรือการปรับปรุงหรือพัฒนากฎหมายอันนี้ค่อนข้างน้อยแต่ก็ไม่คิดว่า
ครับ
มันจะมีไอ้ บทลงโทษอะไรต่างๆพวกนี้ ที่มีลักษณะที่ค่อนข้างจะรุนแรงและมีจำนวนมากด้วยกิจกรรมที่กำหนดโทษตามหมวด8เนี่ยนะของบทกำหนดโทษเนี่ยจะมีเป็น10มาตรานะฮะ
ครับ
มาตรา14 5มาตราเนี่ยกับคนกลุ่มต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะนายจ้างกระโดดเข้าไป 5-6 มาตราเนี่ยนะฮะซึ่งมันจะมีผล ทำให้คนที่มีแรงงานต่างด้าวที่เป็นกฎหมายในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในภาวะที่ทำอะไรไม่ได้
ครับ
ถ้าจะเอาคนออกไป นะถ้าเกิดเป็นกฎหมายฉบับปัจจุบันนี่นะฮะแล้วต้องแจ้งก็มีความผิดอยู่ดี
ครับ เพราะฉะนั้นน่าจะมีผลเยอะ
นอกจาก มีผลเยอะฮะหรือว่าปล่อยให้แรงงานไหลออกไปเฉยๆและให้แรงงานก็ถูกจับเอง
ครับ
แต่นี้ถ้าเขาไล่เบี้ยถามว่าใครเป็นคนที่เป็นเจ้าของมาก่อนเป็นนายจ้างมาก่อนเขาก็กลับมาไล่เบี้ยนายจ้างอยู่ดี
ครับ
ใช่ไหมเพราะตรงนี้เนี่ยจะมีผลกระทบเยอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมให้มีการเปลี่ยนผ่านในช่วงที่บังคับใช้กฎหมายนี้เนาะ
ครับ
ซึ่งเป็นความคิดเห็นผมนะผมก็คุยกับหลายฝ่ายเหมือนกันแล้วก็บอกว่าก็คิดว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่ ค่อนข้างจะ กระชั้นเกินไปหน่อย
ครับ
ในการที่จะทำให้นายจ้างเขามีเวลาปรับตัวเพราะว่าคนหลายๆแสนคนที่อยู่ในส่วนที่แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมันใช้เวลาเหมือนกัน
ครับ
ในการที่จะค่อยๆระบายเอาส่วนที่เป็นน้ำผมเรียกว่าน้ำเสียเนี่ยนะค่อยๆออกไปแล้วก็แปลงให้กลายเป็นน้ำดีแล้ววนกลับเข้ามาใหม่
ครับ
นะแต่ว่าการที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยจะต้องโปรเทคตัวคนที่เขาจ้างก่อนก็เราก็ไม่ถึงเขาเรียกว่าให้อำนาจตี้นะ
ครับ
ให้ เขายกเว้นโทษให้เขาอะ
ครับ
แต่ก็คิดว่าถ้าไม่ทำตรงนี้เนี่ย มันก็จะเกิดโกลาหลขึ้น
ครับ
มันจะเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาเหมือนกับ คนแรงงานต่างด้าวกัมพูชาที่เคยกลับไปเมื่อตอนช่วงต้นของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
ครับ ทีนี้ฝั่งกรมการจัดหางานอธิบดีก็พูดชัดเจนว่ามันไม่มีการผ่อนผันแน่นอนใครที่มีแรงงานต่างด้าวในครอบครองเนี่ยเจอปุ๊บจับปั๊บปรับทันที 400,000 ถึง 800,000 บาทรัฐบาลเข้มขนาดนี้เนี่ย อาจารย์ประเมินว่าเป็นเพราะอะไรฮะเพราะภาคเอกชนทุกคนก็ทักท้วงหมดเลยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดขึ้นมาได้ไงนะฮะเพราะว่า
ครับ
ไอ้โทษอันเก่าเนี่ยนะในช่วงเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เราทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆก็ หลีตาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะถึงโทษปรับอันเก่ามันก็ไม่ใช่จะเบานะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าให้ที่พักพิงหรือนำแรงงานต่างด้าวมาผิดกฎหมายมาก็ปรับได้เป็นแสนนะ ฮะแต่ว่าครั้งนี้มันหลายแสนมันหนักจะไปอีกนะฮะ
ครับ
ซึ่งแต่ว่าก็ปล่อยให้มันเรื่อยๆมาแล้วอยู่ๆก็มาถึงว่าอาจจะเป็นเพราะแรงกดดันจากภายนอกหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นข้อที่เรารู้แต่ก็พอรับได้ว่ามันมีแรงกดดันว่าเรายังไม่ปฏิบัติงานเข้มงวดตามกฎหมายในส่วนของราชการและบุคคลที่เกี่ยวข้องจริงๆนะฮะ
ครับ
มันก็โดยเฉพาะส่วนของราชการเนี่ยมันก็ถูกกล่าวโทษไปค่อนข้างเยอะในการที่เขากำหนดไว้ในไอ้ second tier watch list ที่ทำไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนั้นมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวนี้ก็เลยเหมือนจะถูกเร่งให้ออกมาเร็วขึ้น เพื่อที่จะดูว่าอาจจะช่วยทำให้ผ่อนให้กระแสที่ต่างประเทศเขามองเราว่าเราไม่เข้มงวดเนี่ยน่าจะเข้มงวดดูที่กฎหมายของเราเนี่ยเข้มงวดมากเลยเร่งทุกฝ่ายเลยใครก็ตามที่ใช้แรงงานต่างด้าว
ครับ อืม ครับ
ที่อยู่แล้วก็บางส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการค้ามนุษย์ซึ่งมันก็มีอยู่บ้างในบางส่วนที่เข้าไปถึงส่วนนั้นนะฮะแต่นี่เป็นเรื่องของการเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานตามความต้องการของเรา
ครับ ครับ ครับ
เราขอให้เขาเข้ามาทำงานให้เราใช่ไหมฮะทีนี้มันก็จะมีนายจ้างบางส่วนที่อาจจะไม่ค่อยดีอยู่บ้างปนอยู่
ครับ
ในการที่จะแอบใช้หรือมีการเจ้าหน้าที่หรือว่านายจ้างสมยอมกันในเรื่องของหลีตาอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะ
ครับ
จ่ายค่าสติ๊กเกอร์บ้างจ่ายเงินใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้างให้ประคองให้อยู่มาได้
ครับ
แต่พอถึงกฎหมายนี้บังคับใช้ปั๊บเนี่ย ก็แน่นอน มันก็จะชอบสำหรับคนถ้าคนเขาทำดี 100% หรือ 90% มันก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
แต่ว่าคนถ้าเกิด
ครับอาจารย์ครับ ครับพอดีเวลากำลังจะหมดผมถามอาจารย์คำถามสุดท้ายสั้นๆว่าอาจารย์คิดว่ามันควรจะมีระยะเปลี่ยนผ่านหรือระยะผ่อนผันเนี่ยควรจะสักกี่เดือนหรือกี่ปีเพื่อให้ปัญหามันไม่บานปลาย
อ๋อก็เท่าที่เคยพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องบ้างนะฮะก็คิดว่าอย่างน้อยก็ต้อง6
ครับ
เดือน
อย่างน้อย6 เดือน
นะประมาณ6
ครับ
เดือนที่เป็นผ่านนี้แต่ในช่วงนี้ต้องกรุณาเช็คให้ดีๆว่าหลายมาตราในนั้นจะต้องถูกยกเว้นไปก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีสภาพเหมือนเดิมอะถ้าเกิดยังปล่อยให้เจ้าที่เขาซึ่งเขามีบทบาทและติดดาบไว้ค่อนข้างเยอะตอนนี้
ครับ
มีบทบาทเขาฟาดฟันได้ง่ายมากเลยเพราะว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เหมือนเก่าแล้ว
ครับ ครับ
เขาสามารถจะเข้าไปจับเข้าไปค้นเข้าไปอะไรทำหน้าที่ยึดหลักฐานยึดอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งบางมาตราเหล่านี้จะต้องได้รับการพิจารณาแล้วก็ดูให้ดีนะครับ
ครับครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับนั่นคือมุมมองของดร.ยงยุทธ แชล่มวงศ์นะครับมือหนึ่งด้านแรงงานของประเทศไทยจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทย TDI พูดชัดเจนเรื่องความจำเป็นจะต้องมีระยะเปลี่ยนผ่านอย่างน้อย6เดือนเพื่อไม่ให้ปัญหาแรงงานต่างด้าวกระทบกระเทือนกับเศรษฐกิจไทยซึ่งเรามีความจำเป็นจะต้องจ้างแรงงานกลุ่มนี้จริงๆเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันอีกเรื่องนึงนะครับคุยกันเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญที่จะกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคแต่ตอนนี้ผู้เกี่ยวข้องออกมายอมรับแล้วว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษมันไม่ฟื้นมันขยายไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองคุยฟังว่ามันเกิดจากอะไรโดยเฉพาะภาคอีสานเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามกันช่วงหน้าครับ เรื่องของการกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคการกระจายความเจริญการกระจายเศรษฐกิจไปสู่ชนบทของประเทศไทยเป็นนโยบายที่ทุกคนเห็นด้วยทุกคนอยากเห็นมันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในนโยบายที่พยายามจะทำเรื่องนี้เรื่องหนึ่งคือนโยบายที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษเริ่มเห็นสัญญาณว่ามีปัญหาในแบบที่เขตเศรษฐกิจพิเศษหลายพื้นที่ไม่มีคนประมูลไม่มีคนประมูลเป็นอาการของอะไรบ้างน่าสนใจว่ามันเป็นปัญหาที่ชี้เห็นว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษตอนนี้อาจจะถึงทางตันแล้วหรือเปล่าทางทั้งที่หัวใจของมันคือการกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องซึ่งต้องบอกว่าณเวลานี้เป็นเรื่องที่แม้กระทั่งสภาพัฒน์ก็ออกมาพูดเรื่องนี้แม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับคุณอภิศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแสดงความเห็นต่อเรื่องนี้ไว้นะครับว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นนโยบายที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้มันมีความฝืดเคืองในการขยายการลงทุนนะครับแล้วก็มีปัญหาค่อนข้างมากที่ภาคเอกชนไม่ไปลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเลยนักลงทุนจำนวนมากเห็นว่าไม่คุ้มอาจต้องปรับเขตเศรษฐกิจพิเศษให้ไปเน้นที่ SME เป็นการเฉพาะเพราะในต่างจังหวัดมีผู้ประกอบการ SME จำนวนมากที่ภาคเอกชนไม่ยอมไปลงทุนเป็นเรื่องน่าเห็นใจมุมมองนี้ฟังเพื่อให้ดีๆนะครับหนึ่งก็คือเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษน่าจะมีปัญหาจริงข้อที่2คือรัฐมนตรีคลังคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ยอมรับว่าไม่มีคนไปลงทุนนักลงทุนจากส่วนกลางไม่ไปนักลงทุนจากส่วนต่างประเทศไม่ไปและข้อ3ทางออกของเขตเศรษฐกิจพิเศษหากจะเดินหน้าต่อต้องเอา SME มาทำเอา SME มาทำสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษได้ไหมคำตอบคือแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีแต่ที่แน่ๆให้ SME ในพื้นที่ไปทำปัญหาที่เกิดขึ้นทันทีคือ 1 มี SME แข็งแกร่งพอจะทำเขตเศรษฐกิจพิเศษได้หรือเปล่าข้อ 2 ที่สำคัญกว่านั้นคืออย่าลืมว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษหัวใจของมันคือการดึงเงินจากกรุงเทพจากส่วนกลางไปภูมิภาคเงินจากต่างประเทศไปภูมิภาคขยายการลงทุนยกระดับการลงทุนส่วนภูมิภาคให้เติบโตขึ้นหากเขตเศรษฐกิจพิเศษกลายเป็นนโยบายที่ต้องใช้ SME ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กของท้องที่เป็นคนทำแปลว่าโอกาสในการดึงเงินจากส่วนกลางและจากต่างประเทศไปลงภูมิภาคเสียไปแล้วผมทักท้วงเรื่องนี้เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา2เขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็นประเด็นและมีข่าวออกมาค่อนข้างเยอะว่าน่าจะล้มเหลวคือเขตเศรษฐกิจพิเศษที่หนองคายและมุกดาหารทั้งสองพื้นที่มีการเปิดประมูลไปมีแนวคิดจะประมูลทำประมูลตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อเปิดประมูลไปแล้วปรากฏว่าทั้งสองพื้นที่ มีคนมาประมูลเพียงพื้นที่ละ1รายทำให้การประมูลอาจจะต้องเป็นโมฆะและหน่วยงานราชการบางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกแล้วว่าคงจะต้องยอมรับว่ามันเป็นโมฆะอาจจะต้องมีการประเมินใหม่ประมูลใหม่จริงๆทำไมเขตเศรษฐกิจพิเศษที่หนองคายและมุกดาหารถึงเป็นปัญหานั่นเป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่าคำถามคือการเอา SME มาเป็นธงในการแก้ปัญหาเขตเศรษฐกิจพิเศษในกรณีหนองคายมุกดาหารจะสร้างให้ภาคเศรษฐกิจของภาคอีสานสองจังหวัดนี้เติบโตได้หรือเปล่าต้องไปไล่ดูก่อนว่าทิศทางเศรษฐกิจภาคอีสานในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกราฟิกนะครับจะเห็นภาพว่า แนวคิดในการกระตุ้นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ส่วนกลางไม่ไปต่างประเทศไม่ไปแล้วเอา SME เอาธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในภูมิภาคเป็นคนมาลงทุนอาจจะไม่ง่ายในการฟื้นฟูหนองคายและมุกดาหารเพราะอะไรเป็นแบบนั้นลองดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนของภาคอีสานก่อนผมเอาเฉพาะของปีที่แล้วมายังไม่ได้เอาของปีนี้ซึ่งหลายตัวเลขสัญญาณน่าเป็นห่วงมากขึ้นนะครับแต่ตัวเลขจนถึงปี 2559 ท่านผู้ชมจะดูแล้วจะเห็นว่าผลผลิตอุตสาหกรรมในภาคอีสานมีปัญหามากมันอยู่ในทิศทางที่หดตัวลงนะครับเส้นสีดำๆเนี่ยเป็นเส้นซึ่งแสดงถึงร้อยละของการเติบโตของอุตสาหกรรมในภาคอีสานถ้าท่านผู้ชมดูให้ดีๆนะครับประมาณช่วง ปี 59 เกือบจะ 58 จนถึง 59 นะครับเกือบจะทั้งปีมันต่ำกว่าร้อยละศูนย์มันโตแบบติดลบปี 59 มันโผล่ขึ้นมาเหนือเส้นศูนย์นิดหน่อยสั้นๆหลังจากนั้นมันก็ดิ่งเหวมาติดลบอีกเพราะฉะนั้นคำถามคือหากการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมในอีสานเป็นแบบนี้ SME ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กในภาคอีสานจะเอาเม็ดเงินจากไหนไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษและถ้า SME ไม่มีเงินไปลงทุนเขตเศรษฐกิจพิเศษจะเดินหน้าได้อย่างไรตัวเลขของการลงทุนภาคเอกชนในภาคอีสานก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะฟื้นตัวในปลายปี 2559 ดูเส้นด้านขวาสุดแกนแนวตั้งเป็นร้อยละที่ศูนย์นะครับร้อยละต่ำกว่าศูนย์เนี่ยเป็นการลงทุนของภาคเอกชนในภาคอีสานที่ต่อเนื่องตั้งแต่ปี 57 จนถึง 59 แทบจะต่อเนื่อง 3 ปีมีเลยระดับศูนย์มานิดหน่อยสั้นมากจะขยับตัวดีขึ้นในปลายปี 2559 เท่านั้นเพราะฉะนั้นการลงทุนภาคเอกชน 3 ปีเป็นแบบนี้คือป้วนเปี้ยนอยู่ในแนวเติบโตแบบต่ำกว่าศูนย์ แล้วเม็ดเงินที่จะไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ภาคอีสานมันจะได้มาได้อย่างไร SME จะเอาเงินจากไหนมาส่วนกลางไม่ไปส่วนต่างประเทศไม่ไป SME 2 ปีที่ผ่านมา 3 ปีที่ผ่านมาสภาพการลงทุนเป็นแบบนี้นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคอีสานโดยรวมสภาพเศรษฐกิจของภาคอีสานต้องถือว่ามีความฝืดเคืองแล้วก็มีภาวะชะงักงันนะครับโดยรวมเป็นภาวะแบบนี้คือการลงทุนไม่เติบโตการเปิดโรงงานใหม่ๆก็มีปัญหาถ้ามีตัวเลขการเติบโตของโรงงานจะยิ่งเห็นภาพชัดเจนว่าการเติบโตของโรงงานในภาคอีสานในช่วงปี 58-59 เป็นการเติบโตแบบขาลงนั่นก็คือการเพิ่มขึ้นของโรงงานใหม่ๆมันแทบไม่กระเตื้องขึ้นเพราะโดยภาพรวมเป็นยังไงโดยภาพรวมเป็นแบบนี้คือเศรษฐกิจภาคอีสานถือว่ายังมีสัญญาณที่น่าเป็นห่วงมีการฟื้นตัวระดับสั้นๆในช่วงปลายปี 2559 แต่การเปิดโรงงานมีปัญหา การขยายตัวของการลงทุนภาคเอกชนมีปัญหา การขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมมีปัญหา เพราะฉะนั้นเมื่อ 3 ภาคนี้มีปัญหาหมด เม็ดเงินจะมาจากไหนที่จะไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าภาคอีสานเป็นภาคที่ประชากรส่วนใหญ่อยู่ คนไทยจำนวนมากอยู่ในภาคอีสาน คนที่ทำเรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องการพัฒนาทุกคนเข้าใจว่าหากอยากจะให้เศรษฐกิจประเทศไทยดีทำให้ภาคอีสานดีเศรษฐกิจภูมิภาคขยับขึ้นมาพร้อมๆกัน แต่นโยบายที่จะดันเขตเศรษฐกิจพิเศษตอนนี้ เห็นชัดแล้วว่า ต่างประเทศไม่ยอมไป ไม่รู้เพราะอะไรไม่ยอมไป คงมีเหตุผลที่ต้องแก้ไขกันต่อไป ส่วนกลางไม่ยอมไป SME กลายเป็นประตูหลักที่รัฐมนตรีคลังอยากจะให้ทำเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ ถ้า SME ทำได้เขตเศรษฐกิจพิเศษโตถือว่าโชคดีไป แต่ว่า SME ทำได้สำเร็จหรือเปล่า นั่นเป็นอีกเรื่องนึงดูแผนผังดูภูมิหลังดูความเป็นมา ยังออกอาการน่าเป็นห่วงอยู่ว่า SME อาจจะไม่แข็งแกร่งพอในกรณีภาคอีสานที่จะรับภาระในการลงทุนเขตเศรษฐกิจพิเศษ และนั่นแปลว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษอาจจะเผชิญปัญหาในการกระจายความเจริญจากส่วนกลางไปสู่ภูมิภาคอย่างที่ทุกคนอยากเห็นกัน